ขั้นตอนซื้อสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตัง ฟังก์ชันการทำงานต่างๆของแอป ที่คุณสามารถใช้สำหรับการซื้อสลากดิจิทัล 1. ขั้นตอนการเลือกซื้อสลากดิจิทัล เปิดแอปเป๋าตัง เลือกบริการ เลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลือกค้นหาสลากจากร้านค้า พิมพ์ชื่อร้านค้าที่ต้องการค้นหา กดดูร้านค้า เพื่อเลือกสลากจากร้านค้านั้นๆ เลือกค้นหาเลขจากสลากทั้งหมด ใส่เลขสลากที่ต้องการ เช่นสามารถเลือกใส่เลข 2 ตัวหรือ 3 ตัวท้ายได้ แล้วกดค้นหา ระบบแสดงผลการค้นหา ทำการเลือกสลากที่ต้องการซื้อ แล้วกดตรวจสอบเลขสลาก เลือกชำระเงิน เลือกวิธีการชำระเงิน และกดยืนยันชำระเงิน ใส่พิน 6 หลัก ระบบแสดงทำรายการสำเร็จ 2. ขั้นตอนการผูกบัญชีเพื่อรับเงินรางวัล เลือกเมนูอื่น ๆ และเลือกผูกบัญชีรับเงินรางวัล เลือกบัญชีที่ต้องการรับเงินรางวัล พร้อมทำตามขั้นตอนการผูกบัญชี ตรวจสอบและกดยืนยันการผูกบัญชี ใส่พิน 6 หลัก ระบบแสดงผูกบัญชีรับเงินสำเร็จ 3. การแจ้งเตือนและการขึ้นเงินรางวัล ระบบทำการแจ้งเตือนการถูกรางวัลผ่านแอปเป๋าตัง เลือกสลากที่ถูกรางวัล เลือกวิธีขึ้นเงินรางวัล ยืนยันการขึ้นเงินรางวัล ใส่พิน 6 หลัก ระบบแสดงทำรายการขึ้นเงินสำเร็จ ท่านสามารถดูรายละเอียดการขึ้นเงินรางวัลได้ที่ ดูรายละเอียด ระบบแสดงรายละเอียดการขึ้นเงินรางวัล ดูใบเสร็จค่าธรรมเนียมการขึ้นเงิน เมื่อได้รับเงินโอนเข้าบัญชีสำเร็จ เลือกวิธีขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเอง จะมีขั้นตอนดังนี้ เลือกสลากที่ถูกรางวัล เลือกวิธีขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเอง เลือกวันที่จะทำการขึ้นเงินรางวัล ตรวจสอบและกดยืนยัน ใส่พิน 6 หลัก ระบบแสดงทำรายการขึ้นเงินสำเร็จ